เดชกับยาย่าก็มาได้กัน
ครับ เคยิ่งเจริญครับช่วงเย็นๆก็เอารอก
แล้วก็มามีลูกลงมา เป็นด้วงมะพร้าว
ราคาแบบ sale sale ราคาถูกๆมาให้
ด้วงด้วงสาคูคล้ายๆด้วงมะพร้าว
พิจารณากันอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น daiwa นะครับ เป็น daiwa ตระกูล ST นะครับ แปดห้าศูนย์ ดี เอ็กซ์ อ่า แปดห้าศูนย์ ก็จะประมาณ
หมูด้วงเนี่ย
บี จี ประมาณ บี จี สิบสาม อ่ะตัว spool เขาอะนะ
ลูกของณเดชน์กับยาย่า อ่า
อ่า บี จี สิบสาม เปล่า เดี๋ยว
ลูกของ
เอาบัญชีหนังหมาก่อน
โจนาณเดชน์มีศักดิ์เป็นพี่ของ
มันต้องมี
หมูตุ๋นกับหมูเด้ง
มีมาตรฐานไม่ได้ เอามา
เพราะฉะนั้น
บอกกันเฉยๆไม่ได้หรอกผมอ่ะ
เป็น
เดี๋ยว
น้าของหมูด้วง
หน้าแตกแหกไม่รับเย็บ อืม วัดให้ดูก่อน นั่น เห็นไหม
งงไปหมดเลยตอนนี้ลำดับยากเห็นไหมยากมากนะ
อึ๊บ
ยากมากเลย ใช่จริง
ก็ตัว spool ของเขานะครับ ก็อยู่ระหว่าง
ทั้งหมดมันจะเหมือนกันทีมหน้า
อ่า ผมตีให้เป็น บี จี สิบห้า นะ เห็นไหม เดี๋ยวจะหน้าแตก อ่า ตีให้เป็นเท่ากับ spool เท่ากับ บี จี สิบห้า นะครับ ตัว spool เขาเป็นแบ็กกไลท์นะครับ อ่า ตัว spool เป็นแบ็กไลท์วัสดุที่ทำหลอดสวิตช์ไฟนั่นแหละ วัสดุพลาสติกแข็งนั่นแหละ อ่า เขาเรียกแบ็กไลท์ อืม อืม นะครับ อ้าว เปิดไปเปิดมาลืมให้ดูฝาดูเบรก โอ้ เป็นไร อ่า ฝานะครับ ฝาไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ อ่า ฝาปกติ อ่า spool สวยอยู่แล้วครับ อ่า เพราะมันเป็นแบ็คไลท์ ถ้าแตกมันแตกไปแล้วล่ะ นี่ มาดูเบรกกันครับ เบรก
เพราะตอนนี้คนกำลังฮือฮาเหลือเกินเนี่ย
อืม อืม
นี่เห็นไหมล่ะ
เบรกไม่มีครับ แม้จะเป็น spool แบ็คไลท์นะครับ แต่เบรกนี่ไม่มีกระด้างกระเด้าเลยนะครับ เบรกหนึบเลยนะ เห็นไหม
อ่ามันเป็นนะ
ฟังเสียงจังหวะการเบรกนะครับ นี่เบรกหนึบๆมันจะต้องอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ตึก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 อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ไม่ผ่าน อ่า เบรกไปแล้วหนึ่ง อ่า มาดู roller roller หมุนนะครับ นี่เห็นไหม ต้องหมุนนะ roller หมุน
แลมโบ้
อ่า roller หมุนทำงาน
โจน่าเนี่ย
พี่จะซูมทำไมนักหนา พี่จะกดดันให้ผมเอา iPhone ให้ได้ใช่ไหมเนี่ย ฮะ นี่ roller หมุนทำงาน อ่า ก็มีคราบของ สนิมนิดนึง แต่ไม่ถึงกับเข้าไปในตัว roller นะครับ roller ยังหมุนทำงานใช้ได้ดี หน้ารอกเปิดดีดแข็งแรงดีครับ หน้ารอก เนี่ย มาทางนี้ เนี่ย หน้ารอกเปิดดีดแข็งแรงนะครับ โอเค ผ่าน ตัวแขน พับเก็บล็อกอัตโนมัติตึบนี่ไม่ใช่อัตโนมืออัตโนมัติ นี่ปุ๊บ เก็บได้ อ่า knob หมุนลื่นๆครับ อ่า ไป ต่อไปมาเจอกับชุดเฟืองมั่ง ชุดเฟืองขับ นี่ นี่ครับ ชุดเฟืองขับลื่นๆเลยนะ นี่ ครับ ลื่นๆ อ่า รอกโบราณมันก็จะมีการให้ตัวของ spool ได้นะครับ เสียงมันจะออกทางนี้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเฟืองนะครับ โบราณวินเทจ เพราะว่าตัวล็อกแกนตรงนี้มันยังไม่พัฒนา มันก็ ให้ตัวได้เป็นธรรมดานะครับ อ่า มาดูจะให้ฟังเสียงของเฟืองกันปุ๊บ นี่ ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงนะ อ่า เดี๋ยวผมเอาตัว spool ออกดีกว่า จะได้ ฟังกัน เพราะว่ามันมันขึ้นลงขึ้นอยู่กับ spool นี่ นะครับ อืม เงียบลื่นเงียบนิ่งกริบ อ่า ไม่มีเสียงของเฟืองกวนใจนะครับ เฟืองลื่นเนียน smooth ผ่านครับ อ่า ตัว เปิดปิดเสียงกันกลับเปิดปิดกันกลับ อ่า นี่ มีนะครับ อ่า มีเสียงสไตล์รอกวินเทจนะครับ อยู่ทุกล็อกนะครับเนี่ยเปิด เดินหน้าถอยหลังได้ปกติครับเนี่ยครับผม นี่ โอเค ทุกอย่างผ่านดูตัวสี body สีสัน body ยังก็ยังถือว่าเป็นสีเดิมที่สวยอยู่นะครับ ก็มีริ้วรอยบ้าง ทางท้ายเขาเนี่ยครับ เพราะว่าการวางในการใช้งานก็ปกติอยู่แล้ว อ่า สีสัน body สีเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำสี อ่า นี่ อ่า รอกก็มีอายุอานานะครับ ใส่กลับเข้าไป ก็ ราคา ราคาเป็นมิตรครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพ <laughs> อ่า ครับ อ่า ปักแปลกปักแปลก ไอ้ที่อยู่ข้างบนนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวจะจัดส่งให้พรุ่งนี้ อ่า ครับ ก็ยังมีอยู่ไอ้ที่กรองอยู่ข้างล่างนี่ มันยังรักเจ้าของอยู่ มันยังไม่ไป ถ้าสนใจก็ทักมา <laughs> นี่หนึ่งสองสามนี่ มีอีกสี่ห้าหกยังไม่บอกหนึ่งสองสามก่อนแล้วกัน <laughs> ครับ สนใจก็ทักมาครับ รอก รอกดีๆ คุณภาพดีๆ ครับ ราคายุติธรรมแน่นอนกับ กับงานที่ท่านรับไปนะครับ เหมาะสมกับราคาแน่นอน สวัสดีครับ